เกิดเหตุบ่คาดฝันขึ้นคือเก่าล่ะจ้า พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งดู เพิ่นบอกว่าไฟเกิดจากกองใบอ้อยว่าซั่น เพิ่นว่าอยู่ดีๆ ไฟมันก็ลุกขึ้น ผู้เพิ่นว่าเด้อ ผู้เพิ่นแถวนี้เพิ่นว่า แต่ตอนนี้ลมกำลังมาอีกแล้วค่ะเนี่ย เมื่อกี้นี่เขาเจ้ามาฉีดน้ำสกัดไว้ให้ มันก็โชคดีอยู่ว่ามันบ่ได้ไหม้ไปเป็นวงกว้าง แต่ว่าลมอะ กะยังเสียวอยู่ล่ะค่ะ เพราะว่าลมมันตีไปตีมาเนาะ บัดนี้ ตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ว่า ตรงนี้มันเป็นจุดที่ว่าใบอ้อยมันหลาย แล้วมันยังไหม้บ่เบิดค่ะ มันยังมีเชื้อเพลิงอยู่ข้างในอยู่ มันก็เลยไหม้อยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ นอกจากข้อยเฮ็ดงานปกติแล้ว ข้อยยังมาเป็นคนดับไฟอีกแล้วนี่เด้อ เกือบเนาะ คันเข้าป่ายาง คันเข้าป่ายางไปได้นี่ ป่ายางตรงเนี้ยก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปฮอดพุ้นน่ะ บ้านหลานที่อยู่ในป่ายาง มิดจัดเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ข้อยละ อื้อหือ เบิ่งดู คันมันเข้าไปในไฮ่ได้เนาะ ถ้าเข้าไปในไฮ่ได้ไปฮอดพุ้นก็ โอ้ เรียบร้อยเลยจ้า เพราะว่าอากาศมันแห้ง อากาศแห้ง ใบอ้อยก็แห้ง เบิ่งดู ข้อยก็ย่างอ้อมอยู่นี่ล่ะจ้ะ ไปไสบ่ได้ เพราะว่ามันลมแหม มันมีลมตีมา ข้อยก็ย้านมันแบบไปทางอื่นเนาะ ไปทางอื่นก็ยากอีกแล้ว แต่ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นบอกว่ามันบ่ไปไสแล้วล่ะ ว่าซั่น มันมีก้อนเดียวหนึ่ง เจ้ายืนเฝ้าเอาพะนะ ข้อยก็สิบ่หิวข้าวเป็นอยู่บ่ล่ะหึ ข้อยก็ไป ข้อยก็บ่กล้าไปเด้อบาดนี้ นอกจากเฮ็ดงานทั่วไปแล้วต้องมาดับไฟอีก เป็นการผจญเพลิง ผจญภัยอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้อง โอ้ คนเฮา คนเรา คนเรา เฮ้ย เมื่อย นี่ล่ะค่ะ เชื้อเพลิงเล็กๆ น้อยๆ ในจุดที่ว่าเฮาคาดบ่ กะบ่แม่นคาด บ่คาดฝันดอก กะคิดว่ามันโอกาสมันมีหลายอยู่ เพราะว่าคันไฟมา นาผู้ใดไหม้มา คันเอาบ่อยู่ มันจะเกิดการลุกลาม แต่ปกติแล้วเวลาเขาเจ้าตัดอ้อยอะ เขาเจ้าจะเผาเบิดแม่นบ่ เผาเสร็จเรียบร้อยแล้วมันกะบ่มีเชื้อเพลิงละ เพราะว่าเขาเจ้ามีการฉีดพร้อม มีการเอาน้ำฉีดนะคะ ฉีดไว้พร้อม สกัดไว้พร้อม มันกะดีจั่งหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันเฮ็ดให้แบบว่าป้องกันไปในโตแล้วมีการเวียน แต่ว่าความผิดพลาดก็อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ว่าจั่งซี้ล่ะค่ะ เห็นบ่ มันไหม้มอมแมมมอมแมมอยู่ทางใน เฮาบ่รู้ว่ามันเป็นอิหยัง นี่ขนาดเขาฉีดน้ำ เขาฉีดน้ำแล้วเด้ เนี่ย เห็นบ่ค่ะ โอ้โห ขนาดเขาฉีดน้ำนั่นแล้ว เฮาสงสัยว่ามันเป็นควันอิหยังอยู่ในนี่ ก็เลยมา โอ้ อันตรายอยู่เด้ เฮาถิ่มไปก็บ่ได้เด้นี่ อันตรายอยู่จ้ะ บัดนี้นาท่งนั้นเขาเจ้าคือฉีดส่ำนั้น แต่ว่ามันก็บ่มีก้อนเพลิงเชื้อเพลิงใหญ่ๆ คือทางนี้ค่ะ ตรงนี้มันก้อนเชื้อเพลิงใหญ่คักอีหลี